ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ แลงวันที่20เท่าไหร่น้องหญิง24 เนาะค่ะ 24เอามาเสียบต้นเงินนำกันเนาะค่ะ
24 จ้ะ
เพราะว่าคือคุณสมพานแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือคุณสมพานเนาะค่ะ ที่ เพิ่นร่วมปัจจุปัจจัยเนาะค่ะร่วมสร้างประตูโค้งให้แม่ครูเฮ็ดต้นเงินร่วมถวายให้ปู่ได้เด้อว่าซั่นว่า ค่ะมื้อนี้ก็ แม่ครูก็สิเฮ็ดขึ้นถวายคือเก่าเนาะค่ะ ขึ้นถวายปู่มื้อนี้เป็นวันพระเด้อค่ะแม่ครูคือผิดปกติใส่ชุดขาว <laughs> มื้อนี้วันพระนางนาคน้อยก็จำศีลคือกัน ค่ะแม่ครูก็เลยเฮ็ดต้นนี่ล่ะค่ะต้นเงินขึ้นถวายเป็นตัวแทนให้เพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นอยู่ทางไกลเนาะค่ะจากประเทศเยอรมันเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะร่วมบุญมา บางเทื่อก็บ่ได้อ่านชื่อเด้อค่ะแต่ว่ารายชื่อรายเสียงปู่เพิ่นก็รับรู้เนาะค่ะปู่เพิ่นก็รู้คือกันเพราะว่าแม่ครูเอารายชื่อขึ้นแจ้งปู่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ผ่านทางช่องเจ๊แตงโมมาเนาะค่ะเพิ่นก็ ถวายให้แม่ครูเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ครูก็ เอาคืนให้ปู่แล้วเนาะค่ะรายชื่อรายเสียงเอาคืนให้เรียบร้อยค่ะ นี่ล่ะค่ะ กระจวนจอหม้อไก่นะคะคือผู้ลางคนถามมาแม่ครูฝันอีกไปเนาะบ่ทันฝันค่ะก็ฝันแต่มื้อนั้นล่ะค่ะ ฝันแต่มื้อว่าได้ไข่มดแดง ฝันว่าได้ไข่มดแดงมื้อนั้นล่ะเต็มเหี่ยใส่กระเป๋าซั่นเทิงเต็มกระเป๋าพุ่นเด้ แม่ครูฝัน น้องหญิงฝันบ่พูด <laughs> ฝันบ่ได้เป็นตัวเลขแม่นบ่น้องหญิง
ค่ะ ฝันเห็นแต่บ้านค่ะ
<laughs> ตอนนี้แต่บ้านตัวอยู่บ้านแม่นบ่
<laughs> จ้ะ
ค่ะนี่ก็สินำขึ้นไปถวายเนาะค่ะแล้วก็ เทิง FC นะคะ FC เพิ่น ฝาก อิหยังมาเป็นแว่นเนาะค่ะมีแว่นแล้วก็มี
ค่ะแว่นขยายปู่ค่ะ
แว่นขยายว่าซั่นว่าย้านปู่บ่เห็นหุงว่าซั่น <laughs> เอามาไว้ท่าซองเลขพร้อมทั้งอันสมุดฉีกเนาะค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
FC สู่ผู้สู่คนล่ะค่ะที่ฝากอาหารการกินสิเป็นแม่น้อยเนาะค่ะเพิ่นฝากปลาร้ามาให้ปลาร้าบดพร้อมทั้งปลาร้าขวดเนาะค่ะแซ่บค่ะของคุณแม่แซ่บอีหลีเพิ่นฝากมาเป็นลังค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ หลายๆพร้อมทั้งปัจจุปัจจัย นะคะร่วมนำกันหลายผู้หลายคนเด้อค่ะเด้อที่บ่ได้เอ่ยนามก็ดีเนาะค่ะที่มันหลายเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็แจ้งให้ปู่ฮู้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ น้องหญิงอันนี้ก็ เดี๋ยวจังจงขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถวายปู่ค่ะสิได้นิมนต์ปู่มื้อนี้วันพระ วันศีลวันพระมื้อนี้ค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ คืออันนี้คือเพิ่นให้ปู่มาส่องเบิ่งเลข <laughs> ส่องเบิ่งเลขนะคะ คือคุณอีหยังก็ว่าหญิงกุลวราบ่กุลวราวงศ์จำปาเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝากมาให้ปู่เนาะค่ะย้านปู่บ่เห็นหุงเนาะค่ะพร้อมทั้งจาน <laughs> ทั้งสมุดค่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนี่ก็ได้รับแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ
ค่ะ
ค่ะพัสดุ เรียบร้อยค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วก็ พร้อมทั้งนี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้เฮ็ดต้นเงินร่วมถวายเนาะค่ะประตูโขงเพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เพิ่นมีรางวัลคือคุณสมหมานนะสมภารเนาะค่ะสมภารเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่เยอรมันเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญร่วม สร้างนำกันเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะพร้อมทั้งช่องนะคะทั้งช่องเจแตงโมเพิ่นก็ ร่วมถวายมานำเนาะค่ะแม่ครูก็เอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะรายงานปู่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็ มื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะวันพระก็คือแต่งดอกหมอกดอกไม้บายศรีเรียบร้อยเนาะค่ะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะรวมแรงรวมใจกันพร้อมทั้งผลหมากรากไม้พร้อมทั้งดอกหมอกดอกไม้เนาะค่ะ ที่ได้จัดแม่ครูก็จัดขึ้นถวายให้เรียบร้อยเนาะค่ะให้ว่าทั้งของพญานาคแล้วก็ทั้งข้างบนเนาะค่ะ เป็นบายศรีเป็นขันบักเบนเนาะค่ะแล้วก็ อันนี้ก็คือ สิถวายปู่เนาะค่ะ ให้น้องนัชชาถวายปู่แล้วก็สินิมนต์ปู่ตาให้มื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะ นางนาคน้อยข้าจำศีลอยู่ ค่ะ ให้น้องหญิงมาเป็นตัวแทนให้สักคนมื้อนี้ <laughs> ค่ะ หาจังใดจังถ้านิมนต์ปู่เนาะค่ะถ้าฟังปู่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
เอาเข้ามา
ขันนิมนต์ค่ะปู่
ขันนิมนต์วันศีลวันพระบระบเวงนะลูกเนาะแต่งสักการะบูชาเป็นดอกไม้ ธูปเทียน ขันห้าและขันแปด ของน้ำหมากรากไม้นางนั่งเอาคืนสักการะบูชา ได้ขาดแล้วลูกเด้อถึงวันศีลวันพระสักการะบูชา
จ้า
ให้ลูกหลานอยู่ทุ่งกินเด่นสู้ผู้สู้คน ลูกหลานพ่อคือว่าเห็นเนาะคนรังคนพ่อช่างให้ไปจำศีล จำศีลภาวนาสักก่อนแต่ตัวอยากได้บุญบารมี ต้องพยายามฝึกจิตฝึกใจ อดทน อดทนสักก่อนเด้ออีนั่งหนักเนาะ อดทนไปก่อน บททดสอบคือบททดสอบของพ่อ ทุกคนถือบททดสอบหมด ถือบททดสอบ ทดสอบ จิตทดสอบใจ ว่าลูกหลานมีความอดทนได้ทำได้ ว่าลูกหลานมีความขี้ตระหนี่ขี้เหนียวในมกในใจแบบใด รู้จักเสียสละรู้จักคิดถึงคนอื่นไหม นั่นนะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานจะท้อถอยดาหน่อยใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตา โชคชะตาที่ชะตาวาสนาไผมันแข่งกันบ่มีไร ผลสินท่านความกับเหตุมากบ่คือกัน จิตใจสูงจิตใจต่ำก็แตกต่างกันนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้น มาล่ะไปยังคือได้ถือศีลถือธรรมลำบากจิตลำบากใจต้องอดทน ต้องอดทนให้ถึงฝั่ง พุทโธพุทโธ นั่งสมาธินะโมสามจบ ตั้งจิตภาวนา อธิษฐานจิต ถามว่ามันคือตายวะ ขั้นนั่งสมาธิ ฝึกจิตฝึกใจกับของให้มันได้ ให้หูจักผ่อนต้น ให้หูจักผ่อนหนักเป็นเบา หยุดพักหายใจสักหน่อย บางเพื่อบางที่ผู้คนรักคนต่อสู้กับชีวิต กูสิชูไปกูสิชูไปจนว่าไม่เวลาถึงได้พักผ่อน จนว่าไม่เวลาถึงได้มานั่งพิจารณาตัวเอง ลูกร้านใช้บุญพอไปจากเทศจากถางแล้วลูกเนาะ อยากร่วมทางร่วมแปลงว่า
จ้ะปู่
พอกะเห็นว่าอะไรลูก
ต้นเงินจ้ะ
ถวายต้นเงินของผู้ไหนก่อน
ของคุณแม่สมพานจ้ะ กับจานจ้ะปู่
ของอีรังสมพานจานอยู่ไหน เอามาลูกเอามา พอมาเบิ่งไข่แรงว่าทางค่ายคือว่าไปน้ำถือว่าถือพ่อคือให้โคกลูกกันนะว่า อีรังสมพาน หายไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมานว่าลูกว่าหายได้คือเครื่องบินมาหาพ่อ เครื่องบินร่ำหนึ่งมันคือแพงใช่ไหมลูก ให้ลูกหลานไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาแล้วลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเอาพอรับให้แล้วเด้อ ลูกหนึ่งไม่แห้ง อายุวันละสุขภาระเจริญเจริญ ถามว่าถึงไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมานมาพอว่าสั่งยุคกลางแดดเขาได้ยุคไก่ไก่ขี้นกไปคุณได้พอว่าสั่ง พอเห็นยุค ลำบากเลยพอยุคกลางแดดก็ได้จากมาบ้านว่าสั่งเฮ้ยจังไรสิได้มาได้มา พอชงคาเครื่องบินนะเป็นนางพอว่าสั่ง ลูกก็อยากเทศจากทาง มันว่าได้หลายว่าฉันงวดหน้าเอามัน ลูกจากทางอีพอผ้าเช็ดน้ำกับสีเช็ดว่าสั่งอีร่างว่า เอาพอเสียหายค่าเครื่องบินมาหวานแล้วลูกเรา พ่อคือให้ค่าเครื่องบินมาบาท ค่าเครื่องบินมาบาทมาคือแพงไปแล้ว เบ้าแบบว่าปิดว่าบางมากลูกเนาะ ค่าเครื่องบิน900 987 บาทมาลูก ได้ค่าเครื่องบิน987 บาทว่าลูกเด้อ
จ้าปู่
987 บาทแค่นั้นเอง แม่ว่าพอว่าค่ะแม่ ค่าเครื่องบินแล้วลูกเด้อคืออะไรมากเรื่องมึงน่ะ พอจะให้ค่าเครื่องบิน มาหอดบ้านหอดช่องแล้วมากราบข้าระวะอีกพอแล้วมาเฮ็ดมาขางประตูโขงว่าฉันเอา ในเมื่อลูกร้านไม่จุดประสงค์อยากเฮ็ดอยากถามพ่อกับสิหายแล้วลูกเด้อ ลูกร้านใช้บุญพอร้ายผู้ร้ายคนฝากกันมาพอเห็นมั้ย ร้ายชื่อร้ายเสียงอีร่างรา มาอ่านให้พอฟังได้รับแล้วลูกเด้อ ได้รับแล้วฝากอีนางแตงโม มาก็ได้รับแล้ว ฝากอีนางหนังกับอีนางกองกอยบักเสียเอกก็ได้รับ อีนางรากน้อย ขาจำศีลลูก ไปจำศีลเขาก่อน ฝึกจิตฝึกใจให้มันได้สักก่อน ไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทที่ถูกจิตใจคนนะลูกนะ มากนะ จังที่ละเสียงแก้วแก้วอะไรนี่เสียงพอคือเก่าน่ะคนเสียงดีเสียงรอ เฮ้ยจังไรกับอะไรนี่พอคือเก่า แต่เบิ้งลูกเบิ้งหลานเบิ้งเลี้ยงลูกหลานทุกผู้ทุกคนมาล่ะมันบ่ได้มามันอยู่ไกลอยู่ไกลส่งเสียงต่างสายลูกหลานก็ได้เห็นพอคือเก่าแล้วลูกเด้อ ได้เงินคือเก่า บ่ได้มากราบพ่อก็รับรู้เมื่อลูกหลานอธิษฐานจิตแล้วลูกเด้อ อธิษฐานจิตถึงปูทิศขาวปูตาปูพุ่งปูบุญคุ้มของเฮาช่วยปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมือง ให้ลูกชุ่มกินเด่น ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้ถามทั่วลูก ก็แขนกันไปห้อยกันไปแล้วลูกเด้ออย่าให้มันตกลูกอย่าให้มันตก อย่าให้มันตกหมองนะลูกแล้วลูกเด้อห้อยแขนกันไปให้มีใจเอื้อเพื่อเพื่อแผ่น้ำกัน อย่าโลภมากลูกโลภมากเดี๋ยวมันจะราบหาย ค่อยเป็นค่อยไปคือพอผ้าเช็ดผ้าสางไปนั่นนะลูก ถึงเวลามันถึงได้เอง มาอีนางรักษา
แม่นจ้า
นางรักถึงเวลามันจะได้เองยังไม่นานเกินรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 24จ้ะปู่
วันที่ชาวถี่ใช่ไหม
จ้า
สักไปเดี๋ยวก็ชาวไป เช้าไปแล้วก็วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งถามถึงว่าจะถูกหวยไหมก็ถูก ทำไมถึงถูกเพราะว่าซื้อตัวมันออกมันก็เลยถูกหูจักบ่ เพราะว่าคนว่าพอ ครึ่งเดือนกับเหมือนครึ่งใจเดือนนี้แห้งประหยัดมาค่ะเธอจังนะอยู่ถือได้ ลูกก็จะแต่งมาทางประตูโค้งน้ำเพิ่มได้พอว่าทางเงินว่าไม่ ผู้บางคนฝากมาผู้ระเบิดระหงอนนะลูกเนาะ ขอบอยากทางอยากแปลงนะ พ่อกับถือประท่านพ่อให้ลูกให้ร้านนะลูกเนาะให้ได้ทุกผู้ทุกคน ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะลูกเนาะผู้ใดเป็นผู้ใดป่วยก็ให้ช่วงให้เศร้า ขาจัดออกไปทิ้งว่ารักว่าดีอยู่บนโลก มีแต่ทิ้งว่ารักว่าดีเขามากนะว่าเขาอื่นมาก ม่านมารังมาพานทางฐานะ ม่านมารังมาพาน บ้านเมือง ให้ห้อนให้ห้องลูกร้าก็ยังถือแล้วว่ามีถืออยู่ถือกินเคี้ยวคอไปเคี้ยวคอ ทุกเข็งแม่งห่างเขามาอะไรก็ได้ นี่แหละ พ่อก็เริ่มเฮ็ดให้ลูกหลานให้บุญตานทิ้งบ่ดับบ่ดีเขามา ในบ้านในเมือง ซอยขจัดปัดเป่า ผู้เฮ็ดดีก็ดีดีผู้เฮ็ดบ่ดีก็ หลายเนาะวะ สู้กันรู้จังถึงม่าน สู้กันรู้จังถึง อันนึงอยากดึงลกให้มาตามอันนึงอยากดึงให้มันสูง เอาชนะมันให้ได้ก็ลูกเด้อ พยายามพักกันฝึกจิตฝึกใจนั่งพอให้พักผ่อน ยาโรคโม่โทษฉันลูกถึงไม่ร่างมันถึงได้ของมันอื่นแล้วลูกเด้อคอยเป็นคอยไป ยาห่อนยาห้อนห่อนเท่าไรแห้งเผาแห้งใหม่จากของนะ มาน่ะถึงเวลาวันที่หนึ่งจังได้เลยก็ออก บ้าป่าไว้กับบ่อยู่ เฮ็ดจังไรล่ะพอที่เอาตรงได้ ให้มันได้ว่าจัง พอกะว่าคักคักถ้าเป็นเงา พระทั้งกระจายกระถางแล้วแล้วประตูโค้งนั่งว่าแล้วไม่พอ คือเฮ็ดจังไรว่าทำจังถึงไม่บุญบารมีได้คือได้ถัง อ่ะ ปูที่ผักขาวโผดผายลูกหลาน บาจังไร บาจังไรเมืองหนึ่งวันถึงวันพาลูกหลานเขาจะขอโทษขอราบขอโทษขอมา นอนครอบทุกข์ข้องหนักว่าการโผดผายข้าวโลกและเขาพ่อว่าทางบา เอาท้องโตตรงก็ได้ว่าทาง เลขท้ายท้องโตมามือโตได้พอ ว่าทาง บอกแปลงโลกว่าทาง อย่าไปอย่าบังลูกหลานบ้านคือหนึ่งเนาะเนาะ มันก็เป็นเก้าเก็ดคือเก้ามากนั่นล่ะ มันก็เป็นเก้าเก็ดคือเก้านั่นล่ะ เก้าแล้วก็เก็บ เขียนไว้ทั้งใจเด้ออีนางนะคะเก้าแล้วก็เก็บ
จ้ะ
เก้าแล้วก็เก็บ พอเก็บแล้วจังเก่าเพราะอะไรสิ เก้าแล้วจะพิจารณา เก้าแล้วก็เก็บ ถ้าเก้ากับเก็บนะพอ มันออกคู่กันได้ว่าเป็นหยังจังถือว่าได้ว่าเป็นหยังจังถือว่าได้ มันก็ออกได้คือเก่าแบบของบ่มีหัก ออกได้คือเก่า เพราะ อันก็ท่องท่องมาเลยว่าค่ะ อ่านดูท่องท่องคาเครื่องบิน มันได้ว่าพอ987 987แม่งอยู่ได้987บักเขียวเองก็เริ่มไปถือไว้แล้ว ถือตัวเครื่องบิน987ได้หรือเปล่า พอมาคือถุงแผ่ถุงกับว่าเป็นหนังแบบเครื่องบินเขากับบินถุงเขาว่าบินตามร้าย ข้าบินตามเขาว่ามันตกหูจักว่าอีนางนะคะ
จ้ะ
เขาบินสูงนะ987เนาะ987ค่าเครื่องบินแล้วลูกเด้อ ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอยู่หรอก ถามรับ อันน่ะอันท้ายของโตนะมันมาโตหลายพอกับเก้าเก๊กคือเก้ามันละเก้าเก๊กคือเก้ามันละ ว่าไปใช้แบบมันคือข้านไป มันดูหมองเก้านั่นละเด้อ เอามันเป็นจังที่ละ เลขมันเป็นจังที่ละของว่าไม่ห่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดอย่างไม่คาดฝัน คนเดินดิ่งไปงั้น จังถือว่าไม่ผิดพลาดทุกคนผิดพลาดหมดนะลูกนะเพียงแต่พิจารณาตัวเอง นั่นแหละเพราะว่าให้ตั้งใจมาแล้วลูกเด้ออะไรเคยผิดพลาดมา ได้เอาแต่ใจเจ้าของ พิจารณาคือตะกอนจังเหตุคือตะกอนจังทำแล้วลูกเด้อเหตุให้มันถึงมันตองคองร่ำครอบครัวถือได้ดูเด่นเป็นทุกข์ ถือว่าอะไรทุกข์ได้หนักว่าแหวงกัน เราอย่าจะกินได้ ข้างกินแล้วมันเป็นทุกข์พากันเท่ากินนะลูกเด้อกินแล้วก็ตีขาค่ะ ขารั่นฟันแทงกัน ผลทุกท้ายก็ได้มานางหัก ผลทุกท้ายก็ได้ไปอยู่ในคุก ในเมื่ออันไรเฮาหูจักว่ามันบ่ดีเฮาก็ตัดออกค่อยเป็นค่อยไปลูก นั่นน่ะอย่าบังคับครอบครัว อย่าบังคับตัวเอง ค่อยเป็นค่อยไป คันเฮาเฮ็ดดีมันต้องได้ดีอยู่แล้วเด้อลูกเด้อ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เห็นทันตา เห็นชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะลูกนะ เพราะฉะนั้นนั่นน่ะ พอได้ขึ้นมาบอกมาเว้า ได้มาผ่านร่างอีนางหล้าเว้าให้ลูกหลานฟัง เป็นคติสั่งสอนใจมื้อละเล็กละน้อย ให้ซึมซับเข้าไปในสมองนะลูกเด้อ ในสมองสองหูสองตา ให้พิจารณาก่อนพูด พิจารณาก่อนทำ ก่อนคิดก่อนทำ ก่อนตัดสินใจ พิจารณาว่าทำแล้วจะเดือดร้อนครอบครัวไหม ถ้าฮู้จักว่ามันเดือดร้อนครอบครัว เฮาก็หยุดนะลูกเด้อ ค่อยหนักเป็นเบา ค่อยเป็นค่อยไป มีศีลเป็นหมดทุกผู้ทุกคน บ่มีไผตายนะลูก บ่มีไผตายงอนนี่ ตายงอนบ่หายใจ มันจังไง มื้อใดเซาหายใจ มื้อนั้นล่ะตาย เป็นนี่คือบ่ตายนะลูกเด้อ ต้องดิ้นรน ต้องต่อสู้ เฮาเกิดเป็นคนแล้ว เพราะฉะนั้นลูกหลาน ให้ฝึกจิตฝึกใจเข้มแข็ง อย่าอ่อนแอ อย่าอ่อนไหวไปนำลมนะลูกเด้อ เชื่อมั่นตัวเองหน่อย แล้วก็รับฟังคุณครูบาอาจารย์ รับฟังผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกผู้เพิ่นสอนนะลูกเด้อ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเดินลูก ค่อยเดิน ก้าวยาวหลายมันบ่หวิดเด้อลูก ถ้าก้าวยาวตกน้ำตามลูกดิ ขาฉีกปางรัง ฮู้จักว่าขาฉีกปางรัง ก้าวยาวๆ จังสิฮู้จักว่า มันยาวเกินได้ มันบ่หวิดจ้ะ ถ้าเฮาก้าวพอดีพองาม ไปรามาคอม นั่นน่ะ ใจเย็น วันที่ 1 ยังเหลืออีกหลายวัน ให้ลูกหลานพิจารณาก่อนนะ ให้ลูกหลานพิจารณาก่อนนะลูกนะ ก่อนจะด่วนตัดสินใจ หยิบไว้ผู้ละใบสองใบ หยิบเก้าเก็บไว้ หยิบ เพราะเงินเก่าหยิบไว้หลายแล้วเด้อ ก็ไม่เป็นไร อันนี้อยู่แต่โชคดวงชะตา ถึงชะตาวาสนาเจ้าของนะลูกเด้อ เอา ค่อยเป็นค่อยไปเอา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ นั่งภาวนานะ พุทโธ พุทโธ ให้ได้พ่อโตดีๆ มึงได้ มาอยู่ดีมีแฮง โชคโชคลาภลาภคุณคะ